โอ้ ยังอยู่ที่งานนาโคกนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตอนค่ำให้FC ได้ชมกันนะครับผม งานเทงานอะไรก็จบไปแล้วครับ อันนี้งานตอนกลางคืนไม่รู้ว่าเขามีอะไรมั่งนะครับพี่น้อง แต่ก็ หลายคันก็กลับกันแล้วนะ เหลือ แต่ก็ยังเหลืออยู่นะครับผม เดี๋ยวพาเดินดูหน่อย โอ้ ชิก้า สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เฮ้ย โอ้12 ล้อ โอ้ ชิก้านอกเลยเด้นี่ มาหัวคัสซีครับ เดี๋ยวพาเดินชมก่อนนะครับ ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะ นี่ไฟ ก็ ตรงนี้ก็โชว์รถใช่ไหม อ้าวนี่รถใครวะ
แบงค์20เลข20ครับมาเลข20เลข20
พุ่มเคไล่ได้เนี่ย
แบงค์20เลข20เร็วครับเร็วครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
เร็วครับเร็วครับข้างหลังมีไหมเอ่ยมาแบงค์20
โชว์รถ
20ของสุดท้าย20อ่านเป็นเปล่า เซ็นได้เลยพี่ เราร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเข้าวัด
ครับสวัสดีครับผม
จำได้ไหมนี่ น้องเสียภูมิ
ฮะ
น้องเสียภูมิ
แบงค์ 50เลข50
น้องใครนะ
น้องเสียภูมิ
แบงค์50เลข 50
เสียฟูม
งานที่โคกธมอ่ะที่สุรินทร์อ่ะ
50 50
อ๋อโอ้จำไม่ได้มันนานแล้วมาทำอะไรแถวนี้
เอ้ผมทำงานอยู่โรงไม้ใกล้พี่ต้อม
อ๋อทำงานโรงไม้
ครับอยู่ใกล้พี่ต้อมเลย
อ๋อ เขาทำอะไรกันนี่ ไอ้ขายเหรอ
แบงค์50เลข50มีไหมครับ
ฮะ อันนี้ขายเหรอ
อันนี้ขายครับ
20 20เอา
โอ้ เท่าไหร่วะนี่
ใครเอามาให้เหรอเนี่ย
โอ้ใน
เอาไปทำบุญไอ้นุ่มไปตกทำบุญก่อนนะ
นี่ เด็กก็ โอ้ระยะห่างประมาณนี้เนาะของผมมัน ถ้าใครได้ดูรถผมเนาะมันก็ห่างกว่านี้อยู่
เหลือ4ตัว
แต่นี่ก็ถือว่าไม่ชิดเท่าไหร่นะ
เหลือ 4 ตัวนะครับเหลือ4ตัว
ถือว่าไม่ชิดเท่าไหร่
เอาแบงค์ร้อยมาแบงค์ร้อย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 เลยแบงค์ร้อยเลย 67 67แบงค์ร้อยไหม 67
แต่ตรงนี้ก็ชิด
อะไรพี่
มัน
67 มีไหมเอ่ย
ดูแก้มเขาว่ามันชิดขนาดไหน
67อ้าวมา
ของพี่อ่ะตรงนี้มันยังอ้าอยู่
67 67
ถ้าข้างบนอ้าเขาต้องยันตัวนี้ออก
67 อ้าวหมดแล้วนะครับเหลืออีก2ตัวนะครับ
เหรอ
ยันล่างออกเพื่อที่ให้บนมันหนีบเข้า
อ๋อ
ตอนนี้มันอ้าอยู่ใช่ไหม
อ้าข้างล่าง
เฮ้ยผมเห็นปิดประตูข้างบนยังอ้าอยู่ดิ
ข้างบนไม่ค่อยอ้าเท่าไหร่ มันจะอ้าตรงนี้
เหลือ2ตัวแล้ว
อ้าตรงนี้
โอ้ถ้าอ้า
ตรงเนี้ยตรงนี้ชิดอยู่เนี่ยจากนี้ไปนู่นแหละชิดอยู่
ก็มันชนตรงนี้
หนักใจเหลือ 2ตัว
เนี่ยตรงเนี้ยอ้าประมาณ นิดหน่อยประมาณ5 เซนมั้ง
นายกนะ
โอ้5 เซนไม่ใช่น้อยนะ5 เซนนี่เลยนะ
เออไม่ถึงไม่ถึง
5 เซนอย่างนี้นะ
เออ 5 เซนไม่ถึงกันประมาณ2 เซนบ่
2 เซนมันยังเยอะอยู่ต้องหาวิธีแก้
เออ นั่นแหละ โอ้
ไอ้พวกเนี้ยเข้าไหมอ่ะ
ฮะ
เนี่ย ข้างบนพวกเนี้ยเข้าไหม
เอาพี่อายุเท่าไหร่
สนิทอยู่
ก็สนิทก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่เป็นไร
พี่อายุเท่าไหร่คุณอายุเท่าไหร่
แต่ตรงนี้มันอ้านิดหน่อย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวว่าจะแก้อยู่
มันน่าจะเป็น
แต่ตรงเนี้ยประมาณนี้เลยเนี่ย เนี่ยสนิทอย่างนี้เลย
ถ้าเท่ากันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรมันเป็นแค่อันนี้มั้งขาจับ
เออ
สุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
อันนี้มั้ง
ไม่รู้อ่ะ
จับให้มันบิดเข้ามาอีก
แบงค์ไม่ต้องแล้วแบงค์
เขาทำอะไรกันทางนู้นนะ
เขาจับรางวัล
จับรางวัล
อะเรามันจะมืด
เดี๋ยวดูก่อน
นี่อะไรดู
เนี่ยดูแถวนี้ก่อน
โอ้ยายอ้วนเดินมา หมดกัน
นี่มันก็ประมาณประมาณเนี้ย ดูได้เลย
ตัวสุดท้ายแล้วครับผม หมดแล้วนะหมดจริงๆแล้ว
เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยไป
เพราะคนเยอะมาก
เดินดูก่อน
เอาช่างไฟพี่อายุเท่าไหร่ครับ
เราจะไปต่อที
ดาว่เอา
อูทอง
ครับเอามาข้างหลังครับ
งานที่อูทอง ผู้นี้รถใคร โอ้นี่หรือเปล่ารถเสียยูแปดริ้ว ใช่ไหม
ที่ทำมาเป็นเม็ดใหญ่กว่านี้
โอ้น่าจะใช่ครับนี่กากเพชรอูช่างยุทธ
หมดเสื้อหมดแล้วเอาสติ๊กเกอร์ไปแล้วกันครับแจก ขอโทษทุกท่านนะครับเสื้อมันมาไม่เยอะนะครับผมไว้โอกาสหน้า ไม่ใช่อันนี้
เขาแจกเสื้อกันอยู่นะ โอ้ สวยสวยนะ เฮ้ยก็ไว้ขนอะไรขนไข่เหรอ ใช่ไหม โอ้ น่าจะยังไม่ได้ใช้งานเลย
พี่น้อง FC ของเสี่ยยูนะครับผมถ่ายรูปได้ที่หน้าบูธเอกแทรกเตอร์เลยนะครับผม หน้าสแกนเนีย หน้าบูธเลยนะครับผมหน้าเวลานี้ได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยว
โอ้ เก็ดปลา
จะได้เวลาไปถวายพระป่า ให้พระครู ที่วัดนางชำแล้วนะครับผม ขอเชิญ FC เอก FC เสี่ยยูนะครับ
โอ้เสียยู
ถ่ายรูปหน้าที่บูธเอกแทรกเตอร์ได้เลยครับ
แปดริ้ว อภิชาติฟาร์มใช่ไหม FC เขาเยอะครับ อภิชาติฟาร์ม
เดี๋ยวเราจะนำ ผ้าป่าไปถวายพระครูวิสิตปริยัติศาสตร์นะครับ
สีแม่
หรือหลวงพ่อมหาไพฑูรย์ของเรานะครับผม
เออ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 
อยู่บนเจ้าของกลางอยู่ดอนก็ได้อยู่ละมาแค่นั้นเชียงใหม่
อ๋อนี่เหรอ
กลับเมืองนั้นแล้วก็เจอกับแม่อยู่เมืองแพ้ก็เจอพี่อยากเจอพ่อก็มาที่พ่อฉันนี่แหละไปอยู่เมืองชน ไปกำแพงแล้วไปกินเมืองไทยชื่อ พอคุณที่วัดบางไรเอาหอยใหญ่ที่เมืองสุราอย่าโมยเมืองโคราชเอา
เดี๋ยวพาไปดูจับ
ไหน
ร้านน้ำ
ถึงเมืองชน
นี่ร้านน้ำเนี่ยขวามือน่ะ
ไหน
ไปซื้อน้ำ
ซื้อน้ำเหรอ ไม่มีตังค์ซื้อ ฮะ
ไปซื้อน้ำมาเร็วแก้วนึง
<laughs> น้ำอะไร
ฮะ
น้ำอะไร
น้ำ
เออ
เป๊ปซี่
ฮะ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เหรอ
มีไหมมีน้ำอะไร ฮะ
โค้ก
ครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมได้ ติดตามเสี่ยท็อปแท็บกับ
อ๋อ
รถดำที่ดินด่วนครับ
โอ้ครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ให้เสี่ยท็อปให้นะครับ
โอ
เอาติ๊กเกอร์ไหม
้
เอาครับ
เอา
เดี๋ยวตามไปเอาที่รถตู้ใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวผมไปหาพี่หนังเพราะว่าพี่น้ำอยู่
ว่าจะกินโค้กซะหน่อยไม่ได้กินเลยครับไม่มีตังค์ซื้อครับด่วนดินถม โอ้ด่วนดินถม ดินด่วนเออ วันนี้รถเครื่องปั่นไฟใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดินมาดูรถฝั่งนี้กันนะครับ กลางคืนก็ยังชั่วนะครับอากาศเย็นสบายดีครับไม่ร้อน ตอนกลางวันนี่บอกเลยว่าโอ้โห ถ่ายคลิปนี่เกือบจะน็อกครับพี่น้อง อันนี้รถเทรลเลอร์ของ เสี่ยบอลวัยรุ่นพันล้าน โอ้ S700 จะจิจะจิจะโอ้โหเต็มเต็ม จะจ๋าจะดีกว่าไหมโอ้ โอ้จิก้า โคตรหล่อเลย เทรลเลอร์ครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น ตัวเก่านอกไหมเนาะ เพราะมันแปลงได้
แต่มันมีวัดจระเข้อะไรมาแหละ26 27ได้มั้ย 26อะไอ้
เอาโอ้ย วัยรุ่นบางระจันก็ยังไม่กลับนะครับนี่ สวัสดีครับ เมื่อไหร่จะเดินทางกลับบ้านครับ
น่าจะดึกๆนะครับ
ดึกๆเลยเหรอกิโล ไปบางระจันกิโล
40
ฮะไม่ไกลเหรอพรุ่งนี้มาไหมเนี่ย
มีเหรอ
เออ
มีแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้
มี
มาไหมพรุ่งนี้ ใช่ไหม อู่ทองอ่ะ
อ๋อ
เหรอ
พี่ไปต่อนู่นต่อ
ใช่ไปอู่ทองต่อ60มั้ง ประมาณ60 โล มีโคไหมวันนี้มีโคไหม
ไม่รู้เลยพี่
ไม่รู้อ่ะ
มาแต่เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ครับมาตั้งแต่เมื่อวานเลย
รู้ว่าพี่จะไม่พลาดแล้วงานนี้
โอ้
รู้ว่าจะพลาด
ไม่พลาดไม่พลาด เดี๋ยวไปทางนู้นก่อนนะไปดูก่อนดูรถก่อน อ๋อ เสียฝนก็ยังไม่กลับเลย โอ้ยเสียฝนก็อยู่แถวนี้เองไม่ไกลครับ โชคดีมากครับฝนไม่ถล่มครับ โอ้โห แม่หน้ายาวบางฝุ่นโหด วิ่งงานอยู่แถวไหนเนาะนี่ ผมว่าน่าจะสายหมกแน่นอนแล้วนี่ โอ้ทิฟฟี่ด้วยครับโอ้ดูล้อ <laughs> โอ้ หมกแน่อันเนี้ย ขายุ่น อ๋อคันนี้ ร็อกกี้ ขนไมโครเล็ก มันมีเสน่ห์นะเจ้าร็อกนี่ ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ นี่ ดูฝั่งนู้นครับ อ้าวโอ้ไมโครเปิดไฟแล้วเว้ย โอ้ รอแล้ววะ VIP ครับ อู้ นิวโปเฟีย โซนนี้นี่ S700 เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับฝั่งนี้ เทรเลอร์โซนนี้นี่สุดทุกลำนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเยอะนะครับ โอ้โห ฝูง S700 รถเหลือแค่นี้ครับ กลับบ้านกันหมดแล้ว โอ้โหคันนี้ไม่ยอมลงเลย รถมาจากไหนวะนี่ เอ๊ะคันนี้เหมือนเคยไปสนามจะเงาะไหม หรือว่าคนละคันวะ จำไม่ได้ โอ้ สวยงามครับพี่หลงหน้าเลด เอาก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศ ไม่รู้เขามีอะไรอีกยามดึกครับแต่ว่า ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้นำบุญทุกท่านนะครับ
เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ